แต่โอ้ดิวมันห้าม
บะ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 ครับพบกับรายการที่มันเรื่องวันนี้เราก็กลับกับ พี ดี พี ดีนั่นเอง
ไม่ได้กลับอันนี้คลิปแรกว้า อยากซ่า แล้วก็ต้องเดินไปก่อน เห็นไหม
แล้วลืมแนะนำตัว เฮ้ยอย่าเพิ่งเข้าไปแนะนำตัวก่อน
ช่างก่อนเข้าแล้ว
สวัสดีครับมิสเตอร์เอ็กซ์เอ็กซ์ไว
กดตังกดตังก่อนอืม
เฮ้ยทำไมมันโดดไม่ได้อยากโดดอ่ะ
แมน หวยแมนหวยแมน
อยากกด ใครกด F
เฮ้ยไอ้เหี้ยเนี่ย
ใครกด F
เฮ้ยนิวมันโต
ใครไม่เปิด อย่าให้กูรู้เว้ย
ใครกด F เนี่ยโอ้พระเจ้า
อีแม่ง
คิวเบิร์นนิ่งเอาเรียบร้อย
อ๋ออับตุ่มเรียบร้อยโหรู้สึกดีรู้สึกฟินเพราะว่าชนช้าง
ไปนิวลูก ต้องไปเอาดิไปเอาตังค์ดิใครเอาใครเอาตังค์ใคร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 รู้ว่าอ่อนใครรู้ตัวว่าอ่อนไม่เอาตังค์
ไอ้ คนหนึ่งเอาหนึ่งแม่สัตว์
นี่เราต้องให้คิวเบิร์นนิ่งเปิดประตูเปิดออกดู Open the door Open the door
เนื้อหมู เนื้อหมู เนื้อหมูอร่อย
เฮ้ยมันมันกดยังไงนะ
โอเค
ติดมัน
โอเคดอ
ว่าเรียกว่า
Open the door
ยิงกล้องวงจรปิดได้ดีสัตว์
Open the door Pull and hold Pull and hold Pull and
ตาก็ยิงดิเขายิงแล้ว สอง
ดอ
and hold Pull and
ดอใครดอใครนิวบอกด้วยดอใคร เอ้
อืม โดตำรวจ
มันไม่ได้ผวนหรือห่าอะไรแล้วนิวครับ
ดอของหมวดตำรวจอ่ะ
ก็ช้างชนช้าง
เฮ้ยกระตุก
แม่งเรียกว่า
โอ้ยเฮ้ย
ช้าง
ชน
กระตุกโอ้โหกระตุกหนักเลย
หัดผี
แน่ แน่เอาใหม่โอเคกลับมาละ
เขายิงเอง
กล้อง
เมื่อกี้จอดับ
ครับวันนี้เราจะมาสอนทักษะการใช้มือตีกล้องเพื่อ ไม่ถึง
ว่างว่างมากเลยอะเดี๋ยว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 ไปเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปไฟพวกข้างหน้ากัน
และ
อยากไฟโผล่เลยเนาะ
โปรเจคเตอร์เดี๋ยว
มามาอยากไฟเหรอ ครับ
อืม
รีบไปเจาะประตูเลย รีบไป open the door เร็ว อย่าอย่าลืมพูด้วยนะ
โอ้เป็น เป็นดอถุย
อย่าลืม
อืม
อย่าลืมพู พูแอนโฮพูแอนโฮลุกนอนนอน ไม่นอนอ่ะ หนึ่งนัดตาย หนึ่งนัดหนึ่งนัดสบายเลยทีเดียว
นิวคิดว่าคุณคิวอะไรเนี่ยคุณคิวเบอร์นิ่งชาว จะรู้จักไหม
งั้นเขาจะร้อง
เออว่าแต่ทำไมตำรวจมันไม่มา
อ้อ อ้อ
ค่ะขอโทษค่ะ
เขาออกไปบวกละ
ไปด้วยไปด้วย
มาใจเย็น
ไปเป็นหมู่
เดี๋ยวเราช่วยไม่ได้
ไม่ไปดีกว่า
โอ้วานไม่เข้าใจความเป็น professional โอ้โห
นิวบอกมาเลย you are fucking vagina
หมาบินดอยหมาบินดอย อุ้ยหมาบินดอยโอ้โหบินบินบินดอยเลยอุ้ยอุ้ยวิ่งอะ โหเลือดไม่ลดเลยอะ
ปืนสั้นเก็บเสร็จแล้วมันเหมือนเป็นจิตวิญญาณ
ใช่อะมันคือ
กระสุนแม่งเยอะ
กับสติล
แม่งไม่ยิงรัวได้
เออ
N not A หนึ่งตา
ด้วยแต่
อ่ากอยละปอย อ่ากอยละปอย
เฮ้ย เฮ้ยตัง
เฮ้ยวานถ้าสมมติเขาลองเอา เอ็ม เจ็ดเก้า ยิงแล้วตำรวจจะเกิดอะไรขึ้น อ่ะบึ้ม
เกิดอย่างนั้นแหละ
รถตำรวจ ตำรวจก็อืมก็เป็นรถตำรวจนิวจะเอา เอ็ม เจ็ดเก้า อยู่รถตำรวจแล้วกลายเป็นเครื่องบินนั่นนิว
เปล่าจะเอาจะเอายิงจะเอา เอ็ม เจ็ดเก้า ยิงตำรวจจะกลายเป็นทรานส์ฟอร์เมอร์
เออ
มันไม่มีหรอกการยิงมันไม่ได้ทำให้ ตำรวจมีปีกสักหน่อย
มีใครสนใจชักว่าวผมสตาร์ไหมครับถุย
คนละเรื่องโอ้
<laughs>
อุ้ยไข่ยิงไข่ยิงเฮือเฮือ เฮือ เฮือ
อืม
เสร็จเขาวานได้ shotgun แล้วเหรอ
เอาได้ยังได้แล้วไม่รู้อ่ะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ววิ่งเลย
วานหก
เดี๋ยวมันขว้างระเบิดได้ไหมเนี่ย
อุ้ยสไน เหี้ยสไน
อืม
อาจจะเฮือกอยละปอย
อืม
เฮ้ยคนไหน
สไนแม่งเก่งว่ะ แม่งยิงตูด
สไนตายสไนตายไอ้หน่วยสวานนั่นหน่วยสวาน
จะหมดแล้วอ่ะขอกระสุนได้ดิ
กระสุนคนละสิบแปดนัด
ไม่มีกระสุนให้
โอ้โหไอตัวไอตัวนี้เดี๋ยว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 
ปัด
โอ้
เดี๋ยว
ย
มามัน
นี่เลย เอ้า
อืม
ล้มเลยเอ้า
ซ่อมไปซ่อม
อะไร
อุ้ยจิโนซาจิ
อ่านมีคนอุ้ย พี่บึ้มพี่บึ้มพี่บึ้ม
อีกยี่สิบวิใครก็ได้ช่วยผมด้วย
วานช่วยก่อนวาน อ่า
แล้วตายในพื้นที่ที่เสี่ยงอันตรายมาก
วานยิง cover เราหน่อยยิง cover เราหน่อย
โอ้สตาร์คอร์สให้เขา
ไม่ cover ละเขาจะเอาเวล
แล้ว ไม่
เออเรายิงเรายิงช่วยแล้วเรายิงช่วยแล้ว
เยี่ยมซันตาคลอสมาให้ของขวัญเราแล้ว
เขาช่วยนิวไว้เลย
โอ้เพราะเรายิงช่วยไง
เราจะให้ของขวัญเป็น เอ็ม เจ็ดเก้า ตู่ ยิงไม่โดน
สัตว์ หาพ่อเหรอ
เดี๋ยวหยิบเดี๋ยวหยิบ เอ เค ขึ้นมาสาด อืม หนึ่งนัดไปดีเลยเดียวหนึ่งนัดสบาย แล้ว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 
นิวขอพูดถึงเรื่องปืนนิวใช้ปืนอะไรครับ
อ๋อใช้โค้ดคิว
เอเคป่ะ
เคสโค้ด คิว เอ เค แล้วก็ เอ็ม เจ็ดเก้า
เดี๋ยว
อาวุธไม่มี
ยังคงความเป็น เอ็ม สี่
ต้องหยิบ เอ เค ขึ้นมาจากนั้นก็
อยากรู้มันเกมนี้มันจะเหมือนจริงขนาดไหนตีตู้ปลาแล้วจะแตกไหมโอ้โหตู้ปลาแม่งอย่างดีอ่ะตีแม่งไม่แตกอะ
ก็เหมือนกับตู้ปลาใน Resident Evil หกอ่ะ
ตัวปลา limited edition
พอตีแตกปุ๊บนะปลาก็จะหายไปเลยเหมือนปลามัน teleport
เออ ใช่
มันแต่มัน teleport เข้าไปอยู่ในท้องเราเลยทันทีแล้วแล้วลีออนนี่จะพูดว่าอ๋อ
เอ อุ้ยอุ้ย snipe snipe snipe
snipe ไม่น่ากลัวแล้วเขาหรอกเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู
เก็บเก็บแล้วเก็บแล้ว
แน่ ตายหนึ่งโต
ทำไมรู้สึกมันไปเร็วจัง
ว่าไง ว่าไงซะตำรวจอยากกินทาน
เยี่ยมประตูเปิดแล้ว
จอครับกล้อง กล้องเลยครับ
ไปเลยไปเลย
ปืนป้อมเหรอ เขาวางข้างในแล้วกัน
ขอละปล่อยโอ้เอเคเอเค พอดีผมเป็นคนที่มีค่อนข้างจะมีไอ
อ๋อ
ไอคิวค่อนข้างสูงมี เอ เค ไว้ใช้ครอบครอง อืมฮ่าฮ่าฮ่า
โอเวอร์ดิวไม่ได้แล้วตอนเนี้ยดิวล้ม
เอ้าทำไมต้องไม่ล้มเหรอ
ใช่โอเวอร์ดิวต้องไม่ล้ม
กูร้อนร้อนแรงโหจอแดงจอดำ เดี๋ยวเดี๋ยวไปเดี๋ยวไปเขาเรียกว่าอะไร ไปไฟกับตำรวจ
ปกติมันวางได้สองอันไม่เหรอ
อะไรสองอัน
เดี๋ยวต้องไปเอา นิวไปเอาอีกอันหนึ่งแล้วกัน
ใครเอา ammo box มา
เราเราเอามาแล้วเราเอามาแล้วเราเราหยิบมาแล้ว
ใครเอา ammo box มามั่ง
โอเคที่เหลือ ที่เหลือก็แค่รอ
เราเอามาเรา
จุบตู่วางหน่อยวาง ammo box หน่อย
ฉันเป็นคนขโมยตังค์
วาง ammo box
มันว่าอีกอันไม่ได้ทำไงดี ใครวาง ammo box บ้างอ่ะ ขอหน่อย
เขาไม่มีแอมโมบอก
เอางั้นเดี๋ยวเราวาง
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาไปเดี๋ยวเขาไปนี่ก่อน
มากันแล้วแม่งมากันแล้ว
นี่ เอ้าแล้วแล้ว เอ้าแล้วแล้วแล้วป้อมปืนอะ
ป้อมปืนมันอยู่นี่
แล้วป้อมปืนเขาอะ
โอ้พระเจ้า
ป้อมปืนเขายังไม่ทำงานเลยช่างเลยเดี๋ยวมันก็ทำงานเลย
โอ้ยสไนสไนสไน
ป้อมปืนวานกระจอกป้อมปืนต้องติดเกาะด้วย มาเดี๋ยวเขาจะ
เขาก็ติดเกาะ
เขาจะ เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ยิงสไนเลยดู
ร้อย
อะไรทักมาทำไมนักหนาฮะ แน่
ไปทักวะ
แน่แน่แน่ไอ้นี่ไอ้นี่ ทักรัวเปรี้ยวเหรอเดี๋ยวดีเป็นเจ็ดเก้าไปยิงทันเลย
อืม
เฮ้ยในเมื่อมันจะยิงทันแล้วเขาจะลบ ยิงได้
โอ้ไฟไหม้ไฟไหม้
reload reload เสร็จยังต้า
เสร็จเชี่ยอะไรอีกนานเลย
โอ้
แม่งทำไมแม่งวางสองอันไม่ได้วะ
เราเราถามผมผมจะไปรู้เหรอ เอ๊ะไปถามมาทางซ้ำจังนู่น
เออเออคุณวานครับมาตรงนี้ทำมะเขืออะไรครับมาช่วยกันยิงเดี๋ยว
ครับ
เออว่ะ
กำลังรอคอย
วานบอท
เขาไม่ได้วัดเขาหวังจะตังค์
ฉันยังรอคอยปาฏิหาริย์
วันหนึ่งจะมาถึง
<laughs> ใครร้องต่อได้บ้างครับในห้าสิบครับ
ส่วนหนึ่งของฉันที่มันขาด
ไม่ได้อะ
นี่ดิวร้องต่อได้ไหม
หายไป สิ่งที่เราโอ้โหตกใจ
มาเล่นต่อเพลงกันไหมครับคลิปเป็นจะได้คืนเคงเอาไหม
อ่ะเริ่มต้นเลยช้าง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 
ก็ดีนะ
นิวเริ่มเลยนิวเริ่มเลย
น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่าช้างมันตัวเบาโอ้โหเบาเบาเบา
<laughs>
อ๋อเบาบอใบไม้บอใบไม้บอใบไม้อะไรดีบอใบไม้
เบา เบา อัศวินยิง
วานต่อเลยวาน
อัศวินก็จะอัศวิน
บอง
เออ
คิกะคิกะอะไรอะไรที่มันบอกใบไม้บ้าง
ล้มคาบันไดเลย
เอ้ยเจะ
อืม
ช่วยหน่อยช่วยหน่อย
อย่าหลุดนะเฮ้ย
ล้มคาบันไดเลยโอ้
พวกแม่งไม่หลุดวายรอด เดี๋ยวไปช่วยนิวแป๊บ
ต้าครับ อีกสิบวิโอ้พระเจ้า
แล้วนิวแม่งไปตายอะไรตรงนั้นวะเนี่ย
อีกอีกห้าวิ
ไม่ทันแล้วอ่ะ
สองวิ
ตัง
ปาฏิหาริย์ปาฏิหาริย์สิเออไม่เป็นไร ต่อให้เราเฟลเราก็สามารถ
แม่ช่วยทันไหม
เราก็สามารถยืนมองคนอื่นด้วยสายตาอบอุ่น
เก็บเก็บเก็บ
คำคมนี้มาจากโดราเอมอนภาคไดโนเสาร์ของโนบิตะ
เก็บ
ทำไมทำไมทุกตัวแม่งหยุดนิ่งวะ
ตาตาแหลกแล้ว
อ๋อเออขยับแล้วโอเค ตอนแรก
ตาเดินเร็วมาก
เก็บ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 
กูเห็นช็อตแม่งหยุดนิ่งเลย
ตาเดิน
เก็บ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 
วาดทำอะไร
วานไม่เห็นแก่ตัวว่ะ
เฮ้ยมันลงไม่ได้แล้วไม่เหรอ
เออมามาเดี๋ยวเดี๋ยวเราดักข้างบนให้ไม่เป็นไรนิวลงไปเลย ช่วยวานเก็บเราดัก
เขาตายแล้วโอ้พระเจ้าจอร์จ
เอ้าเมื่อกี้กูช่วยมึงแล้วไง
ไม่ได้ช่วย
เอ้าเหรอ
เออตาแหลก
ไม่แหละ
แหลกจนช่วยไม่ได้เลยโอ้พระเจ้า พระเจ้า
วานยังตอบไม่ได้เลยบอลใบไม้อะ
เออบอใบไม้วาน
คิดไม่ออกบอกใบไม้
บอใบไม้
พอดีช่วงพอดีช่วงนี้ไม่ค่อยฟังเพลงไทยอะนะ
ตอนปห้าไปห้องเราแม่งเล่นต่อเพลงกัน
บอใบไม้ก็บอเอ๋ย
มัน
บอเอ๋ยใบไม้อะไรพัดผิวพัดผิวอะไรก็ไม่รู้ลองร้องดิกอไก่งอนคู่อะ
ต้องเพลง เอ เอฟ เว้ย
เออ รู้แล้วอาเบะไง
เรนเจอร์ถุย
ป้าทำอะไรเนี่ย
ยิงคุ้มกันให้อยู่เนี่ย
เดี๋ยวไปดู วานทำอะไรวานเห็นแก่ตัววานเขาเห็นแก่ตัวมากเขาเขาไม่ทำอะไรเลย
อีกห้า วานแม่งฉกตังค์อย่างเดียวเลย
ต้องไปล็อบบี้ละ
ต่อยชม
ตอนนี้แหละวิ่งสุดชีวิต
ดีเราไปดูโอ้โหโอ้คิวคิวเบิร์นิ่งหอยคิวเบิร์นิ่งหอยวิ่งไปแล้วครับวิ่งไปแล้วจะกีคว้าแล้วครับจะเข้าแล้วครับจะเข้าประตูแล้วครับเตะเข้าไปแล้วครับโอ้ไม่ใช่อ่ะ
ชี้ เลย จริงว่าไปช่วยหน่อยก็ดีครับแม่งโคตรเยอะเลยครับตรงนี้ครับ
ช่าง
แป๊บหนึ่งครับ
เขาตายแล้วอ่ะให้เขาทำไงอ่ะต้องการเลยสังคมนักหนา
วัน กราบนิวแม่งตายทำไมวะคนถ่ายแม่งรีบตายเลยวะ
คนถ่ายจะได้มองคนอื่นได้อย่างทั่วถึงโอ้ยคนนี้วิ่งไปแล้วครับไปที่กำแพงครับกีขวาครับกีซ้ายครับ
อุ้ย
แปะแล้วครับแปะแปะซีโฟที่กีขวาครับ
อืม
กูวิ่งแล้วครับกูไม่รอใครแล้วครับ
คุณ คุณวานวิ่งผ่านเครื่องสแกนระเบิดเครื่องสแกนระเบิดดังตีดตีดตีดวิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้ววิ่งไปแล้วโอ้โหสัมภาษณ์โอ้โหมันมากครับจะกีขวาได้บอลแล้วได้บอลแล้วจะเตะนะครับอุ้ยจะเตะเข้าโกแล้วครับอื้อแบบมันมากครับอุ้ยโกรับได้ครับ
โอ้กระดิวไม่ได้เล่นบอล กำลังปล้นอยู่
พอดีได้รับความคุ้มถ่าย
โย
อุวางนะครับ ซี โฟร์ ที่กีบซ้ายครับตรงกลางอีกครับจะเข้าแล้ว
ปานแม่งก็มาแย่งกูวางอีก
เข้าแล้วครับ วันคิวเข้าแล้วครับโอ้โห
แม่งเอ้ย
ชนะเลยทีเดียวแล้วผมก็เกิดด้วยโอ้โห
เกือบเกือบไปโกโก้ครัน
หยิบ เอ เค มาแล้วไม่ไหวแล้ว เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ดีกว่ามาอยาก
ไม่ทันแม่งเล่นเร็วผิดปกติวะ
ก็คนมัน hardcore
เออ
จุตูมตูมยิงมั่วแล้ว
โอ้ย ทางออกทางออก
อย่าขวางทาง สมมติเขาโดดลงไป
เดี๋ยวแน่จริงกระโดดลงมาเปล่า
เฮ้ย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  แน่
โดดลงไปแล้วเดี๋ยวคอยเดี๋ยวคอยดูพระเอก เอกโดนมันไม่ตายเดี๋ยว
เร็ว
<laughs>
แต่เนื้อพระเอกจะมีพลังพิเศษโอ้พระเจ้า
โอ้
เขาต้องไปถึงคนแรกเขาต้อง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 ถึงคนแรก
ไปเล่นด่านแบบ
พี่วาง
คนแรก
ใครถึงคนสุดท้ายเป็นหมาเว้ย
อุ้ย
อุ้ยเชี่ย
ตูม
นี
ใครถึ
่
คนสองคนสองคนสอง
งคนแรก สอง
ไว้หมา
เจอผู้โชคดียัง
ไป
เฮ้ยหวานนะยิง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 
เนาะ
เอ็ม เจ็ดสิบเก้า ใส่คนกับรถดิ
เล่นแม่งเลยเล่น
ไม่เป็นไร
ไม่
แม่งเลย
ด้วย
ได้
โอ้สักแล้วเนี่ยสักลิงล้มฟันไม่เข้ายิงไม่โดนโอ้โห เราต้องไม่หลังรถอ่ะ และและและไอ้นี่ก็เอาที่ไอ้คิวอะไรเนี่ยคิวเบอร์นิ่งเนี่ยเดินวกวนกัดหางตัวเองมันมาเลยมันนี่
พี่ก็ไปข้างบนได้ปะวะ
มันนี่
เฮ้ยเกมนี้แม่ง open world เว้ย
เอามันวิ่งไปที่อื่นได้เลย
ได้เป็นพอเล่น ได้ก็เหี้ยแล้วมาแล้ว
เฮ้ยเรา
เออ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 
จับแม่งให้หมดดิ
มันมาแล้ว
โพสรีคอนมา
มันนี่เลย มันนี่ มาจะได้จบคลิปโอ้ยคลิปนาน
อืม
เหลืออีกสองนาทีทำตัวเอ็กคลิปไปไหนรีบอ่ะรีบบอกกินอย่างนมเปล่าสูตรใหม่ ใส่สตอและกะปิลงไปโอ้ไม่ใช่นะมันนี่ เดี๋ยวเขาเตะแล้วเขาเตะแล้วไอคิวเบิร์ดดิ้งเนี่ย ไม่มาใช่ไหมไม่มาเขาเตะเออมันนี่เลยทั้งสองคนมานี่เลย มานี่ ตามานี่ดิ ตา แหม เดินเข้ามาเดินเข้ามาในวงเดินเข้ามาในวง ออกต้นไปไหนอ่ะโอเควันนี้ขอ
เยี่
โอ้เยี่ยมจบคลิปกันนี้แหละบ๊ายบาย
ยม